สเก็ตบอร์ดของน้องเลียวนะคะพี่ดวงพี่ดวง อาเลียวสอนพี่ดวงขึ้นสเก็ตบอร์ดหน่อย เอาลองดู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  อย่าเล่นหางก็พอ ดวง ดวงน่ารักจังเลย ดวงน่ารักมากเลย ดวง ดวง เรียกหูทวนลม อันนี้เนี่ย สนุกไหมสเก็ตบอร์ดพี่หอมเลี้ยวอย่านะ อย่าออกไปออกไปไม่ได้ ข้างนอกมันอันตรายกว่าที่แกคิด นี่เล่นกับพี่ดวงนี่ คุยกัน คุยกันเร็ว